เคล็ดลับวิชาแปลมั่ว อย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามเขาด้วยนะครับ อยู่ภายใต้การปกป้องของเธอเท่านั้น องค์กรถึงจะไม่เกรงกลัวพิพากษาของพันธมิตร จะเกิดใหม่ ท่านราชามังกร ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นรูปที่สมบูรณ์แบบที่สุด ช่างน่าหลงใหลเสียจริง มาเลย ฉันขอชมความแข็งแกร่งของเธอหน่อย เราต้องร่วมมือกันได้แน่ สร้างคนที่ไม่อ่อนแอให้โลกนี้กลายเป็นโลกใหม่ของเหล่านักสู้เทียมให้หมด และนี่ก็คือความหมายขององค์กรมังกรซ่อนเร้น ลี่ซิว ฟุบ ตึม เป็นอย่างที่นกกระจอกพูดไว้ไม่มีผิด เสียสติสัมปชัญญะไปแล้วจริงๆด้วย ไอ้ปากแหลม แกใช่ไหมที่สร้างเรื่องบ้าๆพวกนี้ กล้าแตะต้องนายจ้างของฉันงั้นเหรอ แกโดนดีแน่ หลบไป ฉันจะสั่งสอนไอ้คนนั้นที่มันใส่หน้ากากนั่นก่อน หืม นักสู้ผู้ไม่รู้จักความเป็นความตาย ตัดผ่าอากาศ ตูม คนหนึ่งสร้างอากาศในการโจมตีระยะไกลได้ อีกคนมีความเร็วและพลังอันน่าทึ่ง พอร่วมมือกันมันค่อนข้างจะยุ่งยากทีเดียว ฉันจะเอาจริงแล้วนะ วิชาไฟ ฟู นักรบเปลวเพลิงสีม่วง หืม ไรกันอยู่ๆความแข็งแกร่งของมันก็เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าในทันที แต่ว่า ไม่มีประโยชน์หรอก การโจมตีของฉันน่ะใช้อากาศที่อยู่ในทุกที่ ซึ่งมันมากพอที่จะสามารถต้านได้ คงคาดไม่ถึงเลยสินะ เปลวไฟร้อนแรง แม้กระทั่งอากาศก็สามารถละลายได้ ตาฉันบ้างล่ะ อ้า นี่เป็นเพราะฉันจับแกไปให้พันธมิตรแล้วได้เงินหรอกนะ ฉันถึงได้ไว้ชีวิตแก ฝันไปเถอะ ไปตายซะ ตุ้ม การโจมตีไม่ได้ผลเหรอ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เมื่ออยู่ต่อหน้าเขาแล้วเราไม่มีความรู้สึกว่าจะชนะได้เลยสักนิด ดื้อด้านจริงๆ หนักขนาดนี้คงไม่ได้ทำจากทองคำหรอกนะ นี่ทำไมถึงไม่ทำให้หลี่ซิ่วหลิงกลับมาเป็นแบบเดิมล่ะ เธอต้องเกลียดตอนนี้มากแน่ๆ เธอไม่สามารถรับพลังตอนนี้โดยตรงได้ ถึงได้ถูกพลังนี้ย้อนกลับมาควบคุม ทำได้แค่รอให้พลังที่รุนแรงแบบนี้กลับมาสงบเองเท่านั้น หน้ากากนกฮูก อะ สารชักนำได้รับการปลดปล่อยแล้ว และพลังยาในร่างกายพวกเขาจะถูกเร่งปฏิกิริปฏิกิริยาในไม่ช้า บ้าจริง สมาชิกไม่ได้ปลูกฝังกันง่ายๆนะ ไปเถอะเด็กที่ถูกทอดทิ้งในโลกนี้น่ะมีเยอะแยะ เดี๋ยวเราก็มีสมาชิกใหม่แล้ว ตูม งูน้ำแข็ง นี่มันอะไรกัน ทางนี้ฉันจัดการเอง เฟิ่นเฟิง เธอไปตามหานกฮูกให้เจออย่าให้เขาหนีไปได้อีก ทำไมถึง ทำไมถึงเป็น ถึงเป็นแบบนี้ ตอนนั้น ไปกันเถอะ ฉันจะพาเธอกลับบ้าน ในครอบครัวใหญ่อันแสนอบอุ่นนี้ เด็กหลายคนก็เหมือนกับเราที่ไม่มีบ้านให้กลับ ครั้งแรกกับการถ่ายภาพหมู่ ณ สถานสงเคราะห์ชิงกัง คุณลุงประธานใส่ใจพวกเรามากดูแลพวกเราอย่างดี ปีละเข็ม ร่างกายแข็งแรงแบบนี้ถึงจะมีครอบครัว อยากจะรับพวกเธอไปเลี้ยงน่ะ อยากรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่บ้านใหม่เป็นไงกันบ้าง แต่ประธานบอกว่าอย่าไปรบกวนพวกเขาเลย เพราะพ่อแม่ใหม่จะไม่ชอบเอาก็ได้ แต่เราคิดถึงพวกเขาจัง ประธานคือนกฮูก งั้น งั้นเด็กที่ถูกรับไปเลี้ยงพวกเขา ฮ่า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  ความรู้สึกช้าจริงๆเลยนะ พวกมันตายไปตั้งนานแล้วไง ต ตายแล้ว คนที่ไม่สามารถทนต่อฤทธิ์ยาได้ ก็มีจุดจบแบบนี้เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ตัวระเบิดและตาย พวกมันเปิดตามองดูกระดูกค่อยๆงอกออกมาจากร่างกายทีละชิ้น ทะลุเส้นเลือดเนื้อและหนังรู้สึกเหมือนกำลังถูกแล่เนื้อหนัง ทำได้เพียงร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง เพราะฉะนั้นจงโกรธแค้น จงเกลียดชัง ฉีกฉันให้เป็นชิ้นๆ แก้แค้นแทนพวกมันซะ ยา ตุ้ม ในที่สุดก็สำเร็จ เขาจะมาชักนำเธอแทนเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะรอวันที่เธอจะกลายเป็นกุญแจเปิดโลกใหม่ไม่ไหวแล้ว อย่า อย่าเข้ามา สภาพฉันตอนนี้มันทุเรศมากแน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ที่ไหนล่ะ เท่จะตาย เอ๊ะ ราชามังกรอะไรนั่น มันไม่ได้มีตัวตนจริงๆหรอก แต่ที่เธอฆ่านกฮูก และทำให้ฉัน และทำให้ฉันชวดรางวัลจากนักสู้พันธมิตรน่ะ เธอต้องชดใช้ งั้นฉันขอไหว้วานนายอีกสักเรื่องจะได้หรือเปล่า เงินรางวัลค่าหัวนกฮูกนี้ มันจะเท่าไหร่ได้นะ ต้องหาเวลาไปถามนักสู้พันธมิตรหน่อยละ เดือนนี้ฉันมีงานหลายงานพอดีเลย งั้นฉันจะยกเงินค่าแรงทั้งหมดที่ได้มาให้นายหมด และต่อไปฉันก็จะแบ่งรายได้ที่ได้มาให้นายครึ่งหนึ่งด้วย นายคิดว่าไงล่ะ พอไหม ฟังดูก็ไม่เลวนะ ว่ามาสิเรื่องอะไร สอนฉันให้แข็งแกร่งเหมือนนักสู้ ฉันอยากเข้าร่วมพันธมิตรเพื่อจะได้ไปช่วยคนอื่นๆด้วย แหม โหดร้ายได้ถึงขนาดนี้เชียว โชคดีนะที่ยานายผสมมีเซลล์ปลิงทะเลอยู่ ไม่งั้นนายคิดว่าตัวเองจะรอดชีวิตจากที่นี่ไหม นั่นน่ะสิ โชคดีที่อวัยวะภายในของฉันรอดพ้นจากภัยครั้งนี้มาได้ และโชคดีที่มีคนมาสนับสนุนฉันเป็นเธอ แม้จะเป็นงั้นก็เถอะ นายโดนคนของเธอทำร้ายปางตายซะขนาดนี้ ฉันชักจะไม่มั่นใจในคุณค่าของนายที่จะมาร่วมมือกับฉันต่อไปซะแล้วสิ สิบนาทีก่อน ในที่สุดก็ปลอดภัย นี่ถ้าเราไม่ผนึกกำลังกัน สร้างหมอกจากน้ำแข็งและไฟเพื่อหนีออกมา ก็คงอันตรายแล้วล่ะ เราประมาทต่อองค์กรมังกรเงินนั่นเกินไป รีบขอกำลังเสริมจากนักสู้สังเวียนปังเร็วเข้า จะปล่อยให้พวกมันหนีไปไม่ได้เด็ดขาด ไม่จำเป็น ฉันลาดตระเวนมาทางนี้พอดี มีเรื่องอะไรบอกฉันได้เลย ซากูนักสู้เซี่ยวปัง ที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ถ้าปล่อยให้เขาลงมือฉันต้องตายแน่ งั้นเหรอ นอกจากงูน้ำแข็งกับลมเผาไหม้ยังมีแขกไม่ได้รับเชิญที่ไม่รู้จักด้วยงั้นเหรอ แต่ฉันเตรียมการไว้หมดแล้วล่ะ สิ่งเดียวที่น่าเป็นห่วงก็คือตัวตนที่แท้จริงของไอ้เด็กนั่น มันเป็นใครกันแน่ และมีจุดประสงค์อะไรถึงได้ติดตามลี่ซิวหลิง อะ แย่แล้ว ห้าทุ่มแล้ว ใกล้จะพลาดเวลาแห่งการเสริมความงามแล้ว ยังจะบ้าเสริมความงามอีก ฉันจะซ่อนอยู่ที่เดิม เจ้านายเขาคงไม่ได้ถูกกดดันจนไม่มีทางเลือกและต้องขายตัวใช่ไหม ไม่ใช่ว่าพูดอะไรแบบนั้นไว้เหรอ ไม่ต้องห่วงน่า ฉันก็แค่ลองเสี่ยงโชคไปถามคุณป้าเศรษฐีดูว่าเขายังต้องการบอดี้การ์ดส่วนตัวอีกหรือเปล่า หากเราเปิดช่องทางทุจริตให้เจ้านาย มันจะเหมาะสมไหมนะ ฉันกลับมาแล้ว นายพักอยู่ที่ป้อมยามนี่เหรอ ว้าว เจ้าแกะน้อย สัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ